ค่ะผ้าตัดชุดสีแดงสวยๆนะคะลายแพรวาลายใหม่นะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้สีแดงส้มเนาะที่เรานะคะ ตกลงกันว่าเราจะเรียกว่าลายแพรวาสีแดงส้มนะคะ คุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่แสงเดือนนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะสั่งซื้อผ้าตัดชุดลายแพรวาสีแดงส้มของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะนำไปตัดเย็บได้เลยเนาะผ้าตัดชุดคืออะไร ผ้าตัดชุดก็คือผ้าเนาะที่เป็นผ้าพื้นสีแดงนะคะ ที่เป็นผ้าพื้นสีแดงเป็นผ้าไหมนะเป็นผ้าไหมเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่คุณลูกค้าเห็นไหมคะ คุณลูกค้ากดติดตามหรือยังกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube หรือยังคะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ในราคาสุดพิเศษเพียงแบบโอน 1,400 บาท เก็บเงินปลายทาง 1,490 บาท รวมไปถึงมีของขวัญของฝากมีของแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะมีของแถมนะคะ เป็นตะกร้าน่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีทันที แถมให้ฟรีทันทีนะคะ จะแพ็ครวมไปกับสินค้าให้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยจ้ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ ราคาทั้งชุดนะคะทั้งชุดหนึ่งนะคะ ก็จะสามารถตัดได้แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาตัดเสื้อพร้อมผ้าถุงได้เข้าเซตแบบนี้เลย อันนี้นะคะ เป็นผ้าตัดชุดลายแพรวาสีน้ำเงิน ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีน้ำเงินตัดออกมาได้สวยพรีเมียมเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่านะคะ จะใช้นะคะ จะซื้อนะคะเป็นผ้านะคะ ไปตัดเองเนาะผ้านะคะสำหรับนำไปตัดเสื้อที่เป็นผ้าไหมแบบนี้นะคะ สั่งซื้อนะคะ สีขาว สีขาวโอโม่เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำไป match นะคะ กับผ้าถุงได้หลากหลายสีมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะผ้าตัดเสื้อนะคะ ผ้าตัดเสื้อที่เป็นผ้าไหมราคาชิ้นละ 490 บาทนะคะ ถ้ารับเป็นชุดอย่างนี้ 1,490 บาทใช่ไหมถ้าคุณลูกค้านะคะ บอกว่ารับเฉพาะผ้าลายจะนำไปตัดผ้าถุงเองได้เลยคุณลูกค้าขา990 บาท 990 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาเนาะ990 บาทสั่งซื้อได้จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเช่นเดิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ จะรับเป็นชุด หรือว่าจะรับแยกเฉพาะผ้าตัดเสื้อก็ได้ หรือว่าจะรับแยกเฉพาะผ้าตัดผ้าถุงก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามานะ คุณลูกค้าจ๋า089 041 6008 089 041 6008 ค่ะ คุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบสนใจ ชื่นชอบสนใจนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหน อยากให้นุ่มตัดชุดให้ไหมถ้าตัดชุดนะคะ ถ้าตัดชุดนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชม ถ้าชอบเสื้อที่นุ่มสวมใส่ ทรงที่นุ่มสวมใส่นุ่มจะเป็นใส่รอบอก 36 นะคะ นุ่มจะเป็นแบบว่าคนอวบๆนะ คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าหุ่นเหมือนกัน <laughs> หรือว่าคล้ายๆกันนะคะ คุณลูกค้าขาอวบๆนิดนึงนะคะอวบๆนิดนึงนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยใส่ก็คือสวยเหมือนกันเลย คุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าแบบว่าถ้าอก36เหมือนกัน แต่คุณลูกค้าแบบว่าเป็นคนผอมๆแขนเล็ก ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ใส่มันอาจจะไม่เหมาะนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าถ้าสั่งตัดกับนุ่มเนาะคุณลูกค้าก็ต้องเอาไปเก็บข้างเข้านิดนึง หรือว่าปลายแขนเข้านิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบแบบนั้นสะดวกแบบนั้นก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าคะอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าเนาะถ้าเราหุ่นคล้ายๆกันเงี้ยนุ่มมันน้ำหนัก 65 นุ่มสูง 160 เป็นแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรอะ อวบๆเลยแหละคุณลูกค้าจะอวบๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะถ้าหุ่นเดียวกันเราก็ตัดใส่ด้วยกันได้คุณลูกค้าค่ะถ้าชอบนะ ถ้าชอบเสื้อทรงไหนนะคะ เห็นนุ่มใส่ชุดอย่างเงี้ยคุณลูกค้าบอกว่าตัดให้หน่อยตัดให้ชุดหนึ่งได้จาก 2,800 บาท สะดวกโอน 1,000 บาทนะคะ ถึงจะได้ตัดให้นะคะ ใส่ไซส์อะไรก็แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะก็จะมีอก 34 36นุ่มใส่ไซส์ M มี S M L XL 2XL คุณลูกค้าขาตัดได้หมดนะ คุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรก็แค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันก็ทำง่ายๆนึงคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่างานตัดผ้าถุงงานตัดเสื้อของร้านแม่มะลิผ้าไทยคือเรามี pattern หมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถแบบว่าตัดไปก็ซื้อสั่งตัดไปก็คือสามารถใส่ได้เลย ขอเพียงแค่แจ้งให้มันตรงตามที่คุณลูกค้าใส่แค่นั้นเองค่ะ นุ่มมาใส่ชุดชั้นในอก 34 ใช่ไหมเวลานุ่มใส่เสื้อพวกนี้นุ่มจะใส่อก 36 นะคะ เอว 30 นะสะโพก 40 ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้ว ตัวนี้มันเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size อยู่แล้วคือใส่ได้สบายอยู่แล้วใส่ได้ตั้งแต่เอว28ถึง38 ใส่ได้อยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนี่เลยเห็นไหมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ผ้าถุงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะใส่ไม่ได้ ไม่ต้องไปมัวกังวลเรื่องติดตะขอด้วยอ่ะวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นให้เลยละกันคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าถุงผ้าไทยวันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ สั่งซื้อผ้าถุงผ้าไทย 1,490 บาท เป็นลายแพรวาสวยๆแบบนี้ นุ่มแถมตัวนี้ให้ นุ่มแถมสายรัดซิ่นให้นะคะ สายรัดผ้าถุงให้เลยละกันคุณลูกค้าค่ะ จะได้ไม่ต้องกังวล จะได้ไม่ต้องกังวลเลยว่าไม่อยากติดตะขออะไรเงี้ยบางท่านก็ต้องไปซื้อเข็มอะไรเงี้ยมันติดยากใช่ไหมอ่ะใส่ง่ายๆสบายๆเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ รับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงผ้าไทยคุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ ราคาผืนละ 1,490 บาท เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยเอว28ถึง38 ใส่ได้เอว28ถึง38 ใส่ได้นะคะ ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่นะคะ ใส่ได้ก็ตั้งแต่เอว20ถ้าอย่างนี้ก็คือสบายเลย26ก็ใส่ได้เนาะไปจนถึงเอว40ก็ใส่ได้คุณลูกค้าขาเนี่ยเลยแล้วก็ป้ายแบบนี้ใช่ไหม ป้ายเราก็ล็อกก่อนโอเคตามนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเราก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยสักหน่อยหนึ่งโอเค เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาจากนั้นนะคะ เราใช้สายรัดซิ่นนะคะ คุณลูกค้าขาทำแบบนี้นะ สายรัดซิ่นนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยจ้ะ จับชายให้พอประมาณเท่าๆกันโอเคนะคะ จากนั้นเราก็มัดเลย อันนี้เป็นสายรัดผ้าถุงเลยนะคะ แถมให้ฟรีนะ แถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะผ้าถุงนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่ะ คุณลูกค้าขา1,490 บาท 1,490 บาท คุณลูกค้าจ๋าสวยไหมแค่นี้เองค่ะ ใส่ได้แล้วนะ อ่ะโอเคนำไปสวมใส่นะคะ กับเสื้อที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าค่ะ แถมให้ฟรีแบบนี้เลยนะคะหนึ่งนะคะอ่ะลายนี้เลย ลายแพรวา ลายแพรวาสีแดงส้ม ลายแพรวาสีแดงส้มจ้าโอเคนะคะ รับผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาแจ้งได้เลยลายแพรวาสีแดงส้มสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าจะเป็น หรือว่านะคะจะเป็นนะคะมีหลายลายมากๆรวมไปถึงนะคะ สีน้ำเงินทางด้านนี้ก็ได้นะ สีน้ำเงินสวยๆค่ะ คุณลูกค้า <laughs> สีน้ำเงินค่ะ คุณลูกค้ารับผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะต่อไปค่ะ สวยมากเลยโอเค สักครู่นะคะ โอเคค่ะสีเขียวค่ะ รับสีเขียวจ้า โอเคนี่เลยผ้าถุงผ้าไทยค่ะผ้าถุงผ้าไทยลายแพรวาสีเขียวจ้าสวยมากเลยใส่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนุ่มแถมสายรัดซิ่นไปให้นะสายรัดผ้าถุงไปให้นะคะ1,490 บาท1,490 บาทนะคะวันนี้ใส่เสื้อสีขาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเสื้อสีขาวใส่กับผ้าถุงได้ทุกผืนใส่กับผ้าถุงได้ทุกผืนใส่กับผ้าถุงได้ทุกสีเลยจ้า รับสีเขียวค่ะ รับผ้าถุงลายไทยลายแพรวาสีเขียวจ้า สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะ นี่ค่ะ มีหลายสีมีหลายสี สีเทาค่ะสีเทาเข้มค่ะ รับสีเทาเข้มนะคะสวยๆแบบนี้เลยจ้ารับสีเทาเข้มสวยๆเลยจ้า 1,490 บาทนะคะแถมสายรัดซิ่นสายรัดผ้าถุงไปให้เลยนะนี่เลยจ้ะ ใส่สวยๆใส่ง่ายๆสบายๆคุณลูกค้าค่ะความยาวอยู่ที่35นิ้วเนาะเป็นผ้าถุงแบบป้าย free size ใส่ได้ตั้งแต่เอว26จนถึงเอว40ไปเลยค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาสุดพิเศษเพียง 1,490 บาทนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าชอบสีไหนผืนไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะผืนนี้สีเทาเข้มผืนนี้สีเทาเข้มนะคะ capture หน้าจอหรือว่าจดไว้เลยจดได้เลยนะคะ กดติดตามหรือยังอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะเพื่อที่จะรับดูรับชมนะคะรีวิวย้อนหลังได้เยอะแยะมากมายเลยนะ สีแดงจ้าสีแดงลายแพรวาค่ะสีแดงลายแพรวาค่ะด้านในอัพกาวเก็บทรงเช่นเคยค่ะสวยมากๆเลย <laughs> เห็นไหมใส่กับเสื้อสีขาวใส่กับเสื้อเชิ้ตก็ได้เห็นไหมคะเนาะไว้ใส่นี่เลยนะคะ ทำบุญปีใหม่นะคะคุณลูกค้าขาทำบุญปีใหม่ค่ะนี่เลยค่ะไม่ต้องยุ่งยากเสียเวลาไม่ต้องรอเลยนะอันนี้คือสินค้าพร้อมส่งสินค้าพร้อมส่งนะคะจะส่งวันนี้นะคะถ้าโซนภาคอีสานนะคะขออนุญาตแจ้งว่า 1-2 วันถ้าต่างจังหวัดขออนุญาตแจ้งว่า 2-3 วันนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่า เผื่อเวลาสำหรับการจราจรติดขัดนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะต้องขออนุญาตเผื่อเวลาแจ้งตามนี้นะคะคุณลูกค้านะ สีน้ำตาลจ้าสีน้ำตาลเปลือกไม้จ้า สีน้ำตาลเปลือกไม้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ด้านในเอาผ้ากาวเก็บทรงเช่นเคยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็ป้าย คุณลูกค้าจะถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวาก็ตามสะดวกคุณลูกค้าเลยนะ ป้ายได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้สายรัดสิ้นมัดเลยเหมือนที่น้องมัดให้ดูเมื่อสักครู่ อันนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะ ชอบผืนไหน ชอบผืนไหนก็สั่งซื้อได้เลยนะ 1,490 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ต้อนรับปีใหม่คุณลูกค้าค่ะ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลย สวยๆเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะ สีฟ้าน้ำทะเลจ้า สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ นี่เลย สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยจ้า 1,490 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีสายรัดสิ้นแถมให้ด้วยนะ <laughs> มีสายรัดสิ้นแถมให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย เห็นไหมคะ ใส่ได้เลย เห็นไหมนุ่มใส่ยังไม่หลุดเลย มัดแน่นๆ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ได้เลย เห็นไหมคะ สวยด้วยนะ ก็คือแบบว่าผืนนึงก็คือใส่ได้ทั้งบ้าน ผืนนึงใส่ได้ทั้งบ้านเลยเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบว่าใครใส่ก็ใส่ได้ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้ แล้วก็ใช้สายรัดสิ้นมัดแค่นี้เองค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็มีผ้าถุงสวยๆ ไว้ใส่ไปวัด ใส่ไปทำบุญเนาะทำบุญปีใหม่นะคะ ไปตักบาตรเนาะคุณลูกค้าจ๋า สวยๆเลยนะคะ สวยจริงอะไรจริงเลยนะคะ ใส่ใช้งานได้จริง ใส่ใช้งานได้จริงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นงานตัดเย็บของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเองเลยนะนี่เลยค่ะ สีชมพูบานเย็นจ้า รับสีชมพูบานเย็นค่ะ ด้านในอัดผ้าเกาเก็บทรงเรียบร้อย ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ 35 นิ้วมาตรฐานนะคะ คุณลูกค้านะ นี่ค่ะ โอเค สีชมพูบานเย็นจ้า รับสีชมพูบานเย็นค่ะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ามันยาวไปคุณลูกค้าก็สั่งตัดใหม่ได้นะ งานสั่งตัดคุณลูกค้าต้องสะดวกโอนมัดจำ500 บาทนะคะ ทางร้านถึงจะตัดให้นะ ความยาวผ้าถุงนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ความยาว 33 นิ้วนะคะสำหรับคุณลูกค้านะที่สูง 145 150 อะไรประมาณนี้1ถึง155 ที่ชอบใส่แบบว่าที่เคยใส่เนาะ33 นิ้วที่เป็นแบบสั้นนิดนึงอะค่ะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็แจ้งได้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่ามันสั้นไปนะคะ คุณลูกค้าก็สั่งตัดใหม่ได้ผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ ใส่ได้นะคะ ความยาวสูงสุดได้ถึง 35 นะ ได้ถึง 35 นิ้วเลยนะน้องขออนุญาตพับขากางเกงก่อน <laughs> นี่ค่ะ เพราะว่าเวลานุ่มรองผ้าถุงนุ่มต้องใส่กางเกงข้างในนะคะ ต่อไปค่ะสีเหลืองทองจ้า รับสีเหลืองทองค่ะ สีเหลืองทองสวยๆจ้า ใส่ได้เลย สีเหลืองทองค่ะ สวยพรีเมียมมากๆเลยนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ แถมฟรีแถมฟรีหนึ่งเส้นเลย แถมฟรีเลยน่ารักมากๆเลย <laughs> สวยๆแบบนี้เลยนะ แถมใส่รัดซิ่นให้ด้วย ใส่รัดผ้าถุงให้เลยนะ จะได้ไปใส่ปีใหม่สวยๆกันนะคะ สีม่วงจ้า สีม่วงก็สวยนะ นี่ค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ อันไหนอัปปะเกาเก็บทรงเหมือนเดิมจ้า สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบสีไหนคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 นะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ หรือว่านะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ สีม่วงจ้า รับสีม่วงก็ได้นะ สวยมากๆเลยค่ะ รับกี่ผืนก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขาซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ซื้อผ้าถุงนะคะ แถมสายรัดซิ่นให้ 1 อันเลยนะ แถมให้ฟรีนะคะ แถมให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้านะเผื่อซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ คุณลูกค้าขาของขวัญปีใหม่ ของรับไหว้งานแต่งนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าอย่างเราซื้อผ้าไปใช่ไหมเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปตัดอะไรอีกใช่ไหมคะคุณลูกค้าขานี่ของรับไหว้เนาะพูดถึงของรับไหว้เนาะคุณลูกค้านะคะ ก็ซื้อเป็นผ้าถุงแบบนี้ได้เลยเพราะยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าเนาะโอเคตามนี้นะคะ คุณลูกค้านะวันไงก็วันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะพี่จ๋าคุณพี่แสงเดือนนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สะดวกโอนโอน 1,400 บาท เก็บเงินปลายทาง 1,490 บาท ตามสะดวกคุณลูกค้าเลยค่ะ รอดูรอชมรีวิวต่อไปด้วยนะจ๊ะ จะเป็นของคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ